สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ควานพา ได้พานะสามหนุ่มมาเล่นน้ำนะคะ เออนะเรียงแถวเลยนะคะ นี่พี่พลอยนะคะพี่เบนนะคะ พี่เป๊ปซี่นะคะ พี่อวบของเรานะคะ เดินนำหน้านะคะไปแล้วนะคะวันนี้ไม่ค่อยมีคนนั้นเรามาเร็วนะคะแม่แม่เรามา นี่พี่พลอยนะคะ สามหนุ่มเดินมาแล้ว พี่พลอยไปแล้วนะคะพลอยเดินไปถึงไหนเนาะโอ้เตะน้ำตูมตามตูมตามเลย นั่งวะ
มึงเอากูมาทำไม
ไปนะ
กระเป๋า
ไปต่อไปต่อ
ไม่กูนั่งหน้าครูรับดีเลย
อ่ะพี่เบนซ์พี่เบนซ์เทืองพี่เบนซ์เทืองได้ไหม อ่ะอ่ะ
ให้อ้วนลงไปลึกๆหน่อย ลึกไม่ได้นะ14คุณพราวถึงไหนแล้วคะคุณปอปา
โอ้ โอ้งวดเดือในหนึ่งเลยเนาะ
อร่อยเลยสดชื่น เล่นน้ำเป็นเด็กเลยนะ
เอาพี่อเล็ก
จาก เครื่องลำที่สอง
โอ้ยเจ๊จุ๊บ เออเป่าด้วยมีเป่าด้วย
ถ้าทางมันลึกนะ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนา
นี่ค่ะ ดูดูดูนะคะดูพี่เบนซ์ดูพี่เบนซ์ เออเออเออ อ้าวลุกขึ้น เออ
ได้ค่ะไม่ได้
เดี๋ยวนะคะแม่พี่พลอยเล่นน้ำแรงนะคะ จะให้พี่พลอยขึ้นก่อนนะคะ ให้พี่พลอยไปก่อนอ่ะ ดูเดินเตะน้ำนะคะ ย้อนแสงนะคะให้แม่
มันทำไมมันมองแบบนี้ ช่างมันกันนะจังสีอยู่แล้ว
พี่พลอยเราเดินขึ้นไปแล้วนะคะแม่ เล่นน้ำถ้าเล่นเล่นแรงนะคะ
ช่วยเลยเนี่ย
อ้วนถูหน้าถูหน้านะ นี่ไงคะแม่ สองข้างทางนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนานะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนานะคะ ส่วนตรงอู้นะคะยูคานะคะ แม่ยูคานะเป็นนาของคุณยายนะคะยายแม่ควานนะคะท่วมหมดแล้วนะคะ จมไปเลยมองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ นู่นนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นทางบ้านศาลานะคะ นู่นนะคะ มองไปนะคะ เรามาดูพี่ซี่ใกล้ๆนะคะ
รู้เลยเหรอ
ทุ่งงาหน่อยหนันงาดะติดที่ดิน ดูอ้วนนะคะ อ้วนอาบน้ำอ่ะ โอ้ปลาวานเกยตื้น โอ้ เห็นขาพี่ซี่ไหมคะแม่ ขาอยู่ในน้ำ โชว์ อะไร เอออาบน้ำ2 วันแล้วมาอาบ2 วันแล้วนะคะ
แข็งเลย อ๋อนี่
นี่มาดูพี่เบนซ์นะ ไม่นอนนะคะเก๊กเก๊กเก๊กหล่อเอ๊ะเออดูเขาเล่นน้ำไม่ดู ดูพี่เบนซ์เล่นน้ำนะคะ
พี่พลอยไปแล้วครับพี่พลอยจะระทึกครับ พี่พลอยจะระทึกครับ
ใครอื้อเหม็นอื้อใครเนี่ย ฮ่าไอ้แม่นู่น <laughs> ดูเจ้าอ้วนของเราทำนะ ป้าดแป๊บซี่
นิ่งนิ่งนิ่ง
สี่นะแม่สี่ก้อน4 4 <laughs> หรือว่า2 2นะงวดนี้นะ จัดหนักจับเต้นนะคะ4 4นะ2 2โอ้ยเดี๋ยวไม่ควานนับก่อน1 1 2 2โอ้4 4 2 2โอ้งวดนี้เยอะมาก โอ้ย <laughs> น้ำเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะแม่น้ำเริ่มมีกลิ่น <laughs> น้ำเริ่มมีกลิ่น คือต้นข้าวนะคะต้นข้าวเริ่มเน่านะคะ โอ้อะไรเนาะไต่ขาไม่ควานนี่โอ้ อาบชู่ นี่ อย่าเป่าใส่แม่ เออ นี่ โอ้โอ้โอ้มีคลื่นด้วย เดี๋ยวนะคะแม่สำหรับคลิปนี้คุณแม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้เป่าก่อน บายบายนะคะแม่ๆ